Happy birthday to
Happy
ตาหน่อย
you. Happy birthday
Happy birthday
โอ้ย Happy birthday
เฮ้ยเฮ้ยเด
Happy birthday
มาเร็วๆ
to you. มาลูก
อืมเป่าได้แค่สองอัน
อุ้ยเธอเทียน
มันละลายโอ
ละลาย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 แล้วมันจะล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 าย
้ โหแล้วเป็น
ละลายไปไหนล่ะคุณ
มันเหี่ยแล้วมันกินได้เพราะว่ามันสิเป็นขาจั่งซี้แต่ถ้าอันนั้นแล้ว
นี่ฝอยทองอย่างนี้
ถอถอยพอฝอยทองก็
โอ้ยเดี๋ยวจะได้เก็บกล่องอันนี้ไว้ให้ประตูลืม
ทอง
อืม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 
เพราะว่ามันจะมีกลิ่นเหม็นตู้เย็น
โอ้ย
ต้องมีฝาครอบปิดด้วย
พูดโยนเลยนะ
แต่หนูชอบลายกล่องมันสวย
อืม สวยเลิศมาก
ๆเมื่อใจยังดีจัง
ก็เก็บเทียนไปล้างเอา
นี่ Happy Birthday
เธอ
เอามีดมา
เอาอยู่นี่
มีดเท่านั้นน่ะ
สิขอเอาไปเขียนอยู่นี่
เนี่ย
Happy Birthday เขียนไปเป็นนก
โอ้โห
อืมแล้วมีดอันอันไม่เห็นเหมือนของหนูเลย ของหนูยังเป็นมีดอันใสๆ
ขนมปัง
แล้วมันหายไปไหน
อยู่ในตู้
ทำไมไม่เอามา
เป็นอยู่บ่ตองยังมีอยู่บ่ ไม่มี
ทำไมถึงไม่เอามา
ใช่น้องกรณ์เลยไม่เอามา
อืมบ่หัว
โอ้ฝอยทองติดเลย
เนี่ย
หนูเอาช่วย
หนูจะอาสากินเอง หมดนี่เลยหนูถือว่าเสียสละมากเลยเด้
อืม
ที่จะกินหมดเนี่ย
อย่าง ด้วยเธอเนาะพวกเรายังไม่ได้พูดอะไรเลย ต่อเอ้ยต่อเอ้ยต่อ
เอาเธอไม่ได้เอาเพลงใส่ให้เขาเหรอ
โอ้ยต่อเห็นมั้ยต่อเห็นมั้ยต่อต่อต่อ
โอ้เพิ่งเข้ามา
เกลือไปให้แม่กุล บอกบอกแม่กุลเอาเค้กวันเกิดลูกมาให้ว่างี้
เฮ้ยเออ
ตอนหน่อยถึงรู้จักทำสิ่งที่มันดีหน่อย
เดี๋ยวเอาไปเอาให้
เออ
ทำไมเวลาที่จะชอบโวยวายใส่คนอื่นถึงชอบทำเป็น
เออ
อืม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 
อย่างนี้ทำนบนอบใส่คนทำไม่เป็น
ไม่เธอก็อย่าพูดเลยอืม
อืมอืม